การแพทย์แผนตะวันออกขณะนี้มีความเจริญก้าวหน้ามาพอสมควร ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้สั่งการไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้พัฒนาระบบการแพทย์แผนตะวันออกขึ้นมา
พัฒนาสมุนไพรของประเทศไทยทั้งหมดให้ครบวงจร เรามีแหล่งผลิตสมุนไพรที่ค่อนข้างจะมากหลากหลาย
เรามีการรวบรวมปราชญ์ชาวบ้านองค์ความรู้ของปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนำมาสู่ข้อมูลของการจดบันทึกแล้วนำมาสู่การวิจัยแล้วก็นำไปสู่การรักษาแล้วก็การลงทุนในอุตสาหกรรมต่างๆ
นอกจากนั้นเรายังมีสถาบันการศึกษาต่างๆที่ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยขึ้นมาตามลำดับ
กลางน้ำก็เราจะมีเรื่องของการใช้สมุนไพรผ่านระบบบริการสาธารณสุขของเราไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลชุมชนตลอดจนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
จากศักยภาพของเชียงรายการเป็นเมืองเกษตรสีเขียวแล้วก็อาหารที่ปลอดภัยในวิถีไทยล้านนาสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของประชาชนมีรายได้ที่ดีมากขึ้นโดยที่นำสมุนไพรเนี่ยนำไปสู่การรักษาการกินอาหารที่เป็นยาแล้วก็ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายจากการที่เชียงรายจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยแม่ฟ้าหลวงมหาราชซึ่งมีคณะการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกอยู่ซึ่งเขาก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะมาร่วมกับเราในการพัฒนา
จะเข้ามาทำการวิจัยนะครับเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวของสมุนไพร
เพราะในส่วนของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั้นเรามีความพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะให้การสนับสนุนทางด้านวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้าวิจัยและการบำบัดด้วยวิธีการการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน แล้วก็รวบรวมความคิดต่างๆไว้มากมายเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร
เพราะฉะนั้นยุทธศาสตร์ของจังหวัดเชียงรายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็จะมีห้ายุทธศาสตร์ด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มการผลิตการพัฒนาแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องการที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพ
แล้วก็มีเครือข่ายที่เป็นทั้งโรงพยาบาลผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นสปาโรงแรมนะครับโดยเราเน้นหนักในเรื่องของห้าอุตสาหกรรมที่เรามองด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางอุตสาหกรรมเกี่ยวกับสปาอุตสาหกรรมเกี่ยวกับยาและก็สมุนไพรแล้วก็ตัวที่ห้าก็คืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเกษตร
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าเชียงรายจะเป็นเมืองสมุนไพรที่สำคัญของประเทศอย่างแน่นอน
เราได้รับการสถาปนาให้เป็นหนึ่งในสี่ของเมืองในประเทศไทยที่จะพัฒนาเมืองสมุนไพร ซึ่งโดยจังหวัดเชียงรายเองเรามีความพร้อมอยู่ในเกือบทุกด้าน นอกจากจะเป็นเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายและคนไทยแล้ว เนื่องจากพื้นที่เรานั้นเป็นพื้นที่ ที่ติดกับชายแดนของ ประเทศเพื่อนบ้านถึงสามประเทศ และก็เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ โอกาสที่จะใช้สมุนไพรในจังหวัดเชียงรายไปสู่ขยายผลไปสู่การค้าระหว่างประเทศในประเทศใกล้เคียงของประเทศไทยนั้นจะเป็นลู่ทางสำคัญอีกลู่ทางหนึ่งในการที่จะสร้างสร้างเสริมรายได้มาสู่ชาวเชียงรายในฐานะผู้ผลิต สมุนไพรครับ
แม้โรคภัยไข้เจ็บมีมากหลาย แต่ปู่ย่าตายายไม่ถอยหนี รู้รักษาอนามัยไว้ได้ดี พลังมีป้องไทยพ้นภัยมา อาศัยสิ่งเจือจุนสมุนไพร ใครป่วยไข้หาไปใช้รักษา ท่านไม่ต้องสิ้นเปลืองเรื่องค่ายา เพราะได้มาจากพงไพร ในแผ่นดิน